บัดนี้ ถึงเวลาธรรมกาย คือเวลาปฏิบัติธรรม เพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกาย ซึ่ง มีอยู่ในตัวของพวกเราทุกๆคน เป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุด ของพวกเราทั้งหลาย สิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่งที่ระลึก ยิ่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ทุกความสำเร็จของชีวิต ล้วนต้องแลกมาด้วยความเพียรพยายาม หากเราปรารถนาความสุข และความสำเร็จในชีวิต มากเพียงใด เราก็ต้องใช้ความเพียรพยายาม และสั่งสมบุญบารมี ให้มากขึ้นเพียงนั้น แม้ว่าบนเส้นทางการสร้างบารมี จะมีอุปสรรคมากมาย แต่ถ้าเรามีความเพียร และขันติแล้ว ก็จะสามารถ ฝ่าฟันอุปสรรคนั้นต่อไปได้ ฉะนั้น เราก็จะต้อง หมั่นฝึกฝนอบรมตนเอง ให้มีใจมุ่งมั่น และจดจ่ออยู่ที่ความสำเร็จ มีความเข้มแข็งและอดทน เพื่อเป้าหมายอันสูงสุด ของชีวิต คือการได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ต่อจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่าน นั่งหลับตา เจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรด นิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ หลับตาค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับ เรานอนหลับ อย่าไปบีบหัวตา อย่ากด ลูกในตา ให้หลับตาพอสบายๆนะจ๊ะ จากนั้นก็ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี กะคะเนให้เลือดลมในตัวของเรา เดินได้สะดวก เราจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย ให้กล้ามเนื้อทุกส่วน ผ่อนคลายให้หมด แล้วก็ทำใจของเราให้ปลอดโปร่ง แช่มชื่น ให้สะอาด บริสุทธิ์ ผ่องใส นึกน้อมใจของเรา มาหยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ซึ่งเป็นฐานที่ตั้งถาวรของใจ ฐานที่7นี้เนี่ยอยู่ที่ไหน สมมุติว่า เรานึกหยิบ เส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง เส้นหนึ่ง จากสะดือ ทะลุไปด้านหลัง อีกเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้าย ให้เส้นด้ายทั้งสอง ตัดกันเป็นกากบาท จุดตัด เล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมา2 นิ้วมือ ตรงนี้ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งเป็นจุดกำเนิด ที่มันเกิดขึ้นของพระรัตนตรัย ให้กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจ เป็นดวงแก้ว กลมใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูก ที่เจียระไนแล้ว ไม่มีขีดข่วน คล้ายขนแมว โตเท่ากับแก้วตาของเรา กำหนดก็คือการนึก อย่างเบาๆ สบายๆ ใจเย็นๆ ว่าที่ตรงศูนย์กลางกายฐานที่7มีดวงแก้วใส บริสุทธิ์ ตั้งอยู่ที่ตรงนี้ พร้อมกับบริกรรมภาวนา ในใจว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง โดยเสียงของคำภาวนา ดังออกมาจาก จุดกึ่งกลางของดวงแก้ว ภาวนาอย่างนี้นะไปเรื่อยๆ จนกว่า ใจจะหยุดนิ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ ในปิยสูตรว่า หมู่สัตว์ที่เกิดมาแล้ว จำจะต้องตายในโลกนี้ หากได้ทำกรรมอันใดไว้ คือบุญและบาป บุญและบาปทั้งสองประการนั่นแหละ เป็นสมบัติของเขา และเขาก็จะพาเอาบุญและบาปนั้นไป อันหนึ่งบุญและบาป ย่อมเป็นของติดตามเขาไปเนี่ย ประดุจเงาติดตามตนไป เพราะฉะนั้น บุคคล พึงทำกัลยาณกรรม สะสมไว้เป็นสมบัติในปรโลก ด้วยบุญทั้งหลาย ย่อมเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในปรโลก ทุกสรรพชีวิต ที่เกิดมาในโลกนี้ สักวันหนึ่ง ย่อมต้องก้าวล่วงสู่จุดสุดท้ายแห่งชีวิต คือความตาย โดยกันหมดทั้งสิ้น ความตายนั้นไม่ใช่เรื่องสำคัญ ความสำคัญก็อยู่ที่ว่า ก่อนตายน่ะ เราควรจะทำชีวิต ให้เป็นประโยชน์แก่ตัวเอง และชาวโลกได้อย่างไร นักปราชญ์บัณฑิตทั้งหลายนะ ท่านได้พิจารณาเห็นคุณค่าของชีวิต จึงภาคเพียรพยายาม สั่งสมแต่กัลยาณธรรม สร้างคุณงามความดีเอาไว้ ให้ได้มากที่สุด เพื่อยังประโยชน์สุข ในปัจจุบัน และในภพเบื้องหน้า ให้เกิดขึ้นแก่ตนเอง เพราะถ้ารู้ว่า บุญเท่านั้น เป็นที่พึ่งของชีวิตในปรโลก จะสุขหรือทุกข์ก็ขึ้นอยู่กับ บุญและบาปในตัว บุญกุศลที่เราได้ทำเอาไว้เนี่ย จะเป็นเสมือนเงาติดตามตัวเราไปเนี่ยทุกหนทุกแห่ง และความดีที่เราได้ทำ ก็ยังเป็นแบบอย่างอันดีงาม ให้อนุชนรุ่นหลัง ได้ประพฤติปฏิบัติตามอีกด้วย เหมือนดังเรื่องของพระ ปิลินทวัชชะเถระ ผู้ได้ถวายไทยธรรม แด่ภิกษุสงฆ์แสนรูป มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ตลอดชีวิตของท่านนั้น เป็นชีวิตที่งดงามไปด้วยบุญกุศลล้วนๆท่านได้ถวายไทยธรรม เป็นจำนวนมาก ถึง108ชนิดด้วยกัน ไทยธรรมแต่ละชนิด ที่ท่านได้ถวาย ก็มีอานิสงส์แตกต่างกันออกไป เป็นเรื่องที่น่าทึ่งทีเดียว หลวงพ่อจึงขอนำอานิสงส์ ที่ท่านได้ถวายไทยธรรมชนิดต่างๆมาเล่าให้ลูกๆได้รับฟังกัน เท่าที่เวลาจะอำนวยนะจ๊ะ พระปิลินทวัชชะเถระ เป็นหนึ่งในอสีติมหาสาวก ที่ได้รับตำแหน่งเอตทัคคะ คือเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ผู้เป็นที่รักของเทวดา ก่อนบวช ท่านเป็นลูกของพราหมณ์มหาศาล แต่เนื่องจากท่านเห็นภัยในสังสารวัฏ จึงออกบวชเป็นปริพาชก จนเรียนสำเร็จวิชา จุลคันธาระ สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ แล้วก็ยังสามารถรู้วาระจิตของผู้อื่น ท่านเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยลาภ และสักการะอันเลิศ อาศัยอยู่ในกรุงราชคฤห์ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ก็ได้เสด็จเข้าไปในกรุงราชคฤห์ พุทธองค์ปรารถนาจะอนุเคราะห์ปริพาชกท่านนี้ จึงบันดาลให้วิชาของปิลินทวัชชะเสื่อมไป ไม่สามารถเหาะได้ ปิลินทวัจฉปริพาชก จึงฉุกคิดขึ้นว่า มนต์จุลคันธาระ ที่เราใช้ได้ คล่องแคล่วนี้น่ะเสื่อมไป ตั้งแต่พระสมณโคดมเสด็จมา หรือว่าพระองค์จะต้องมีมนต์มหาคันธาระ ที่ยิ่งกว่า หรือเป็นเจ้าของวิชานี้อย่างแน่นอน เมื่อคิดอย่างนี้แล้ว ท่านก็เดินเข้าไปกราบ เพื่อขอเรียนมหาคันธาระวิชา ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป พระบรมศาสดาตรัสว่า ถ้าจะเรียนมนต์นี้น่ะก็ต้องบวชเสียก่อน ท่านก็ไม่ลังเลเลย เพราะอยากได้วิชา จึงได้ตัดสินใจบวชเป็นพระภิกษุทันที เมื่อได้ฟังคำสอนของพระพุทธองค์ ความรู้ก็ลึกซึ้งเข้าไปเรื่อยๆ เพียงไม่กี่วันก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ เป็นผู้ที่มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพมาก เทวดาที่เคยเสวยสมบัติ ร่วมกับท่านมาหลายชาติ เมื่อรู้ว่า ท่านได้เป็นพระอรหันต์แล้ว จึงเข้ามาหาท่าน ทั้งเช้าและเย็น เพราะฉะนั้น ท่านจึงได้รับตำแหน่งภิกษุ ผู้เลิศ ทางด้านเป็นที่รักของเทวดา ท่านได้ระลึกชาติไปดูเส้นทางบุญของท่านที่ผ่านมา ว่าได้ทำกุศลกรรมอะไรเอาไว้บ้าง ก็พบว่า ได้สร้างบารมีกับพระพุทธเจ้า มาหลายพระองค์ทีเดียว โดยเฉพาะ ในยุคสมัยของพระปทุมุตตรพุทธเจ้า ท่านได้ถวายขันตักน้ำ แด่ภิกษุสงฆ์จำนวนแสนรูป อานิสงส์นั้น ทำให้ท่านได้ขันทองคำ ขันแก้วมณี ขันแก้วผลึก ขันแก้วทับทิม ขันมีรูปเป็นใบบัว และขันที่ทำด้วยสัง ที่สามารถทำน้ำจืดให้หวานได้ ภพชาตินี้เนี่ย บุญยังส่งผล ให้ท่านเป็นผู้มีจริยาวัตรที่งดงาม นำมาซึ่งความเลื่อมใส แก่ผู้ที่ได้พบเห็น อานิสงส์การถวายเภสัช ทำให้ท่านได้อานิสงส์ถึง10ประการ คือ ทำให้เป็นผู้มีอายุยืน มีพละกำลังมาก มีปัญญามาก มีวรรณะผ่องใส มียศ มีความสุข ไม่มีอันตราย ไม่มีอัปมงคลใดๆนำมากล้ำกลาย มหาชนต่างก็ให้ความเคารพยำเกรง ท่านไม่เคยพลัดพรากจากของอันเป็นที่รัก จึงเป็นผู้ที่ได้รับ ความสุขมาตลอดทุกภพทุกชาติ และการที่พระเถระ ได้ถวาย รองเท้า100,000 คู่ ทำให้ท่านได้วอทอง ได้ยานช้าง ยานม้า รถ 60,000 คัน แวดล้อมท่านตลอดเวลา เมื่อท่านท่องเที่ยวอยู่ในสวรรค์ รองเท้าแก้วมณี รองเท้า ทองคำ รองเท้าเงิน ย่อมเกิดขึ้นในขณะที่ยกเท้าขึ้น อานิสงส์ที่ท่านถวายผ้าเช็ดหน้า100,000 ผืน ทำให้ได้เสวยอานิสงส์5อย่าง คือเป็นผู้มีผิวพรรณ เปล่งปลั่งดุจทองคำ ปราศจากธุลี มีรัศมีผ่องใส มีฤทธิ์มีเดช เนื้อตัวของท่านก็ละเอียดอ่อน ฝุ่นละอองนำไม่ติดที่ผิวกายของท่าน และท่านยังได้ถวายไม้เท้า แก่พระเถระ ผู้มากพรรษาการ อานิสงส์นั้นทำให้ท่านเป็นผู้มีบริวารมาก ไม่มีความสะดุ้งหวาดกลัว ใครๆก็ข่มเหงไม่ได้ ท่านทำอะไรนะไม่เคยพลั้งพลาด ทำให้ไม่พลัดไปเกิด ในอบายภูมิเลย อานิสงส์ของการถวายยาหยอดตา ทำให้เป็นผู้ที่มีในตาสวยงาม ในตาไม่พร่ามัว มีในตาแจ่มใส ท่านไม่เคยเป็นโรคที่เกี่ยวกับดวงตาเลย แล้วก็ยังทำให้ได้ตาทิพย์ ได้ปัญญาจักษุ คือรู้แจ้งแทงตลอดในศาสตร์ทั้งปวง พอออกบวชก็มีดวงตาเห็นธรรม เป็นพระอรหันต์ ผู้หลุดพ้นจากอาสวะกิเลส และการที่ท่านได้ถวายลูกกุญแจ ทำให้ได้ญาณอันเป็นเครื่องรู้ในธรรมทั้งหลาย เป็นผู้ที่ไม่มีความคับแค้นใจ มีแต่ความปลอดโปร่งใจ อานิสงส์การถวายยานัต ทำให้ท่านมีความศรัทธาในพระศาสนา ไม่คลอนแคลน มีศีลบริสุทธิ์ มีหิริโอตตัปปะ ถึงพร้อมด้วยสุตตะ จาคะ ขันติและก็ปัญญา ความเป็นผู้มีศีลและมีปัญญาในการประคับประคองตนเองนี้น่ะ ทำให้ท่านมีแต่สุคติภูมิ เสวยสุขในสุคติโลกสวรรค์ แล้วก็ลงมาสร้างบารมีบนโลกมนุษย์ อย่างมีความสุข สะดวกสบาย นอกจากนี้ท่านยังถวายตัง พอมาเกิดก็บังเกิดในสกุลสูง เป็นผู้มีโภคทรัพย์สมบัติมาก มีชื่อเสียงโด่งดัง เมื่อเป็นเทวดาในสวรรค์ บัลลังก์อันวิจิตรก็เกิดกับท่าน เป็นเวลาถึงแสนกัปทีเดียว อานิสงส์ที่ท่านได้ถวายน้ำมันทาเท้า ไม่ว่ากี่ภพกี่ชาติ ท่านไม่เคยเจ็บป่วยเลย เป็นผู้มีรูปร่างงดงามแข็งแรง มีประสาทรับรสได้เร็ว แล้วก็เป็นผู้มีอายุยืน ไม่เคยตายก่อนอายุไข และอานิสงส์จากการถวายน้ำบ้วนปาก ยังทำให้ท่านได้อานิสงส์ใหญ่ถึง5ประการทีเดียว คือทำให้ท่านเป็นผู้ที่ มีลำคอกลมกลึง มีเสียงไพเราะ ไม่มีโรคที่เกี่ยวกับปากและลำคอ และยังมีกลิ่นดอกอุบล หอมฟุ้งออกจากปากของท่านตลอดเวลา เห็นไหมจ๊ะ ว่าทุกบุญมีอานิสงส์ทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นบุญเล็กบุญน้อย ถ้าทำถูกเนื้อนาบุญแล้ว มีอานิสงส์ยิ่งใหญ่ไพศาลทีเดียว เมื่อขณะสมัยมาถึง มีพระสงฆ์ ซึ่งเป็นเนื้อนาบุญอันเลิศให้แก่เรา ก็ให้รีบชิงช่วง สร้างบารมีก่อน ที่จะถูกช่วงชิงไปนะจ๊ะ เรามีเวลาอยู่ในโลกนี้นะไม่นาน ก็ต้องจากโลกนี้ไปแล้ว ก่อนที่ความตายจะเข้ามาเยือน ให้รีบสั่งสมบุญเอาไว้ให้มากๆ เพราะการชิงช่วงกับช่วงชิง มันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ทุกอนุวินาที ทรัพย์ที่เรามีอยู่ นอกจากมีเอาไว้สำหรับ หล่อเลี้ยงสังขารร่างกายแล้ว ก็มีเอาไว้สำหรับสั่งสมบุญบารมี นำออกให้เป็นประโยชน์ แก่ตนและชาวโลก ทรัพย์นั้น ก็จะได้เป็นอริยทรัพย์ ติดตามตัวเราไปข้ามชาติ เป็นเสบียงสำหรับสร้างบารมีให้เต็มเปี่ยม ครบถ้วนบริบูรณ์ จะได้ไปถึงจุดหมายปลายทางสะดวกสบาย ฉะนั้น อย่าประมาทนะจ๊ะ เพราะเวลาในโลกนี้น่ะ มันเหลือน้อยเต็มที เดี๋ยวก็วัน เดี๋ยวก็คืน เดี๋ยวก็หมดเวลาแล้ว ให้มันสั่งสมบุญทุกๆวัน โดยเฉพาะบุญที่เกิดจากการเจริญสมาธิภาวนา ให้ขยัน นั่งธรรมะให้ได้ทุกๆวัน ใจของเราก็จะได้เป็นบ่อเกิดแห่งบุญบารมี ใจใสสะอาดบริสุทธิ์ จะได้เข้าถึงความสุขภายใน เข้าถึงพระธรรมกายภายในกันทุกๆคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ลูกทุกคน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ปราศจากทุกข์โศก โรคภัย ให้มีทรัพย์สินเงินทองนั้นไหลมาเทมา มีสมบัติอัศจรรย์ ทันใช้สร้างบารมีในชาตินี้ ได้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ มหาเศรษฐีคู่บุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา คิดอะไรในสิ่งที่ดี ก็ขอให้สมความปรารถนา ให้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอด ในวิชาธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ